ตอนนี้ครับ ผมก็อยู่ในห้องแลบที่บ้านนะครับ ห้องแลบจริงๆอะอยู่ที่บ้านเพราะผมมีห้องแลบแล้ว นั่นก็คือเราจะมาทดลองกันอัญชัน ดูสิครับมันต่างสีกันนะ ไม่เป็นไร คนทุกคนอาจจะสงสัยครับว่าอันนี้คืออะไร มันก็คือน้ำมะนาว <laughs> อันนี้ก็มา เริ่มจากเติมน้ำอัญชันเข้มลงไปครับ ประมาณนี้ แล้วจากนั้นเราก็จะเติมน้ำอัญชันที่ไม่เข้มลงไป ประมาณนี้นะครับ แล้วเราทุกคนรอติดตามให้ดีครับ ไป ดูสิครับดู ว้าว ใส่หมดเลยนะ ว้าว คนดูสิครับ อันนี้ค่อยเปลี่ยนสีนะ ผมจะเติมน้ำนี้ลงไปอีก ว้าว อ้าว ดูสิ มันมีตรงนึงเหมือนที่มันเป็นเหมือนแมลงสาบที่อยู่ใต้น้ำเลย <laughs> บ๊ายบาย ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ อ่ะ อย่างเด็กๆห้ามทดลองด้วยตัวเองครับ แล้วมีผู้ใหญ่คอยช่วยด้วย บ๊ายบาย